สวัสดีครับทุกคน AA Diy and Color Shop DIY ทุกแบบ ได้กันทุกงานช่าง คลิปนี้เราอยู่ที่สวนนะครับ หมู่ 6 วังตราด ตำบลวังนกแอ่นนะครับอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ก็เป็นพื้นที่สวนอยู่บนเขานะครับ แล้วก็มีบ้านพักด้วยหนึ่งหลัง เรามีคลิปในเรื่องของหลายคนไม่รู้เกี่ยวกับการทำสวนไป ร่วมๆ10 คลิปแล้วนะครับ ก็ลองย้อนคลิปไปดูได้นะครับ ว่ามีเรื่องราวอะไรบ้าง ช่วงนี้ เรา ขึ้นมาอยู่บนสวน ได้อยู่พักใหญ่แล้วนะครับ ก็มีการปรับปรุงพื้นที่บริเวณรอบบ้าน แล้วก็ปรับสวน ใหญ่ในรอบ 20 ปีนะครับ ก็คือสวนนี้ 20 กว่าปีแล้ว ก็คือเราจะปรับใหม่ทั้งหมดเลย ทั้งต้นไม้บริเวณรอบบ้าน แล้วก็ บริเวณสวน พืชสวนพืชไร่นะครับ เราใช้วิธี การปรับใหม่ทั้งหมด ก็คือยกเครื่องใหม่หมดเลยนะครับ เพื่อจะปรับผลผลิตทั้งหมด ให้มาอยู่ในลักษณะที่เราควบคุมได้นะครับ เพราะว่า ช่วงนี้อากาศมันก็ทำ ปรับ เขาเรียกว่ามวลอากาศทั้งหมดเนี่ยมันสามารถปรับตัวมันเองให้มาอยู่ในเรื่องของ หน้าร้อนหน้าฝนหน้าหนาวเนี่ย มันมีระยะเวลา 3-4 เดือนเหมือนเป็นปกติเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับ ซึ่งก่อนอันนี้มันมีอากาศแปรปรวนนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะร้อนมากกว่า ฝนก็ไม่มี หนาวก็หนาวแป๊บเดียวนะครับ ช่วงนี้ เราก็เลยมีแผนที่จะปรับปรุงสวน โดยอาศัยธรรมชาตินะครับ ที่ว่าฝนตก นานหลายเดือน แล้วก็หน้าร้อนก็มีไม่กี่เดือนนะครับ แล้วก็อาศัยช่วงนี้เลยนะครับ ก็เรามาดูกันครับว่าหลังจากนี้จะปรับปรุงอะไรไปมากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็ รอบๆบ้านเนี่ยเราใช้รถไถที่เราได้มา ที่ซื้อมาในการตัดหญ้านะครับ มีชุดหน้าในการดันดินได้แล้วก็ปรับพื้นที่ใหม่ทั้งหมดนะครับ เราเขียนแปลนก่อนว่าจะทำอะไรบ้าง แล้วก็ดำเนินการตาม แบบแปลนนะครับ ที่เราเขียนแล้วก็ดีไซน์ไว้คร่าวๆนะครับ ก็ตอนนี้เราจะเล่นรอบบ้านละ จากการตัดหญ้าแล้วก็ไปปลูกข้าวโพดอะไรทิ้งไว้แล้วนะครับ พืชผักบางอย่างเราต้องปลูกและให้มีระยะเวลานะครับ ในการเติบโตของเขา แล้วก็ทิ้งระยะเวลานะครับ แล้วก็มีเวลาว่างเล็กๆน้อยๆเนี่ย เราก็จะมาปรับพื้นที่รอบๆบ้านนะครับ หลังจากที่เราทำไร่ทำสวน ให้มัน ใช้ฝนธรรมชาติในการ รดน้ำให้เรา เพราะว่าช่วงนี้พายุเข้าหลายลูกนะครับ ก็ ยังพอที่จะลงพืชสวนพืชไร่ได้นะครับ เรามาดูครับว่ารอบบ้านเราจะทำอะไรนะครับ วันนี้ บริเวณรอบๆบ้าน ก็เป็นบ้าน ลอยนะครับ2ชั้นข้างล่างแล้วก็เก็บอุปกรณ์ในการ DIY แล้วก็อุปกรณ์ทางการเกษตร ไว้พอสมควรนะครับ ย้ายอุปกรณ์ที่อยู่ในช็อป ในเมืองนะครับ ขึ้นมานี่แบบ ปริมาณ เต็มหลังรถปิกอัพเลยนะครับ เพื่อทำงานให้สะดวก แล้วก็รวดเร็วแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ วันนี้เราก็จะมาต่อท่อกันนะครับ เราจะไม่ใช้สายยาง ยาวๆนะครับ เราจะใช้วิธีต่อท่อ จากแท้งน้ำ ก็เป็นน้ำฝนนะครับ ที่กักเก็บไว้ ก็จะเดินท่อมาเรื่อยๆ มาบริเวณที่เราจะปลูกผักหรือว่าแปลงสวนนะครับ ก็มีมะนาวเยอะเลยนะครับ มะนาวพันธุ์เตี้ยเตี้ยงั้นเลย ให้ลูกดก ผลผลิตใช้ได้ เราก็จะมา ผ่านช็อปที่เราจะสร้างใหม่บริเวณนี้ ก็เตรียมของไว้แล้ว แล้วก็จะมาเลี้ยว ผ่านถนนข้ามถนนมา อีกฝั่งหนึ่งก็มีต้นมะนาวอยู่ แล้วก็บริเวณนี้ก็จะเป็นตัวพืชผักสวนครัวนะ ก็กำลังจะเตรียมพื้นที่อยู่ครับ ก็เดี๋ยวเราจะมีพืชผักสวนครัวนานาชนิด แล้วก็ตัว พวก ผักที่มันต้องใช้ค้างหรือว่าเถาเลื้อยนะครับ ก็จะอยู่บริเวณนี้ แล้วก็เตรียมท่อไว้ ให้พอเพียงเลย เราจะไม่มัวมาลากสายยางแล้ว ก็สายยางใช้ให้น้อยสุด อาจจะใส่สปริงเกอร์ด้วย อุปกรณ์ก็เตรียมไว้มากมายมโหฬาร เดี๋ยวมาลุยกันเลยดีกว่า อย่างบริเวณรอบหน้าบ้านเนี่ยครับ รอบๆบ้านด้านข้างนะครับ ก็คือ ด้านนู้นก็จะเป็นทางเข้าสวนมา ก็จะมาเจอบริเวณนี้ที่เราเคยทำคลิปไปนะครับ ก่อนหน้านี้เป็นที่ของนั่งร้านนะครับ นี่แล้วก็ขยับบ้านนั่งร้าน มาที่ ตัวบ้านละ เพื่อจะทำการรื้อห้องน้ำด้านบนนะครับ แล้วก็ย้ายมาอยู่บน ปูน ที่เป็นห้องน้ำด้านล่างนะครับ คือตอนนี้ห้องน้ำด้านบน มันวางอยู่บนพื้นไม้นะครับ แล้วก็มีปูนทับไว้ มันมีการซึมแล้วก็ ไม้ผุครับ ก็เลยจะต้องย้ายห้องน้ำด้านบนเนี่ยขึ้นมาเทินกับห้องน้ำด้านล่าง อันนี้ก็จะใช้เวลาหน่อยนะครับ ก็เตรียมอุปกรณ์ไว้ละ แล้วก็บริเวณเสาที่ตั้งอยู่เนี่ย เดี๋ยวเราก็จะทำเป็นห้องนอนใหม่นะครับ ก็ ใช้เวลา แต่ก็เดี๋ยวจะมีคลิปมาฝากให้ดูแน่นอนครับ ส่วนวันนี้เราก็จะมา เดินท่อประปากันรอบๆบ้านเนี่ยนะครับ ก็คือหลังบ้าน เราจัดให้เป็นพื้นที่ลานอเนกประสงค์นะครับ เพื่อเพื่อนฝูงมา มันนอนค้างแรมนะครับ มันก็สามารถกางเต็นท์ได้บริเวณหลังบ้านนะครับ เดี๋ยวอีกหน่อยหญ้ามันก็จะขึ้นนะครับ เราอาจจะเอาหญ้าดีๆมาปลูกนะครับ เพราะว่าปลูกไว้แป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็ขึ้นเต็มสนามครับหญ้า แล้วก็เป็นลักษณะของสวน ครัวหลังบ้าน ก็จะทำไว้ไกลๆหน่อยครับ อยู่หลังสนามหญ้าไปเลย แต่ก็ ไม่ถึงกับเข้าไปลุยในป่ามะม่วงนะครับ ให้เขามีพื้นที่ในการรับแดด มันจะได้ไม่ ทำได้เขาจะได้ปรุงอาหารได้นะครับ ตัวพืชไร่พืชสวน ถ้าไม่มีแดดเนี่ยเขาก็จะเฉาตาย เหมือนพืชผักก็ทั่วไปนะครับ อย่างบริเวณนี้เราก็จะเคลียร์พื้นที่เพื่อจะปลูกทุเรียนนะครับ บริเวณรอบบ้าน ก็มันสามารถดูแลได้ทั่วถึงนะครับ แล้วเป็นพื้นที่ที่เราอยู่ใกล้น้ำนะครับ คือเรามีแหล่งน้ำธรรมชาติ มีทั้งบ่อบาดาล มีทั้งถังเก็บ อยู่บนพื้นดินนะครับ ก็ตรงนี้เดี๋ยวเราจะใส่สปริงเกอร์ทั้งหมดเลย แล้วก็เดินท่อทั้งหมดเลยนะครับ ก็เนื้อที่ประมาณสัก 2-3 ไร่นะครับ ก็ค่อยทำไป ถ้ามีงบเราก็จะปรับใหม่หมดเลย มะม่วงที่ขายไม่ได้ราคาก็จะปรับออกนะครับ หาทุเรียนมาลงแล้วก็มะปรางมะยงชิดอะไรมาลงนะครับ ที่เป็นผลไม้มีราคา สตอเราก็ลงมาเยอะแล้วนะครับ ปีนี้ลงไป 20 ต้นแล้วครับ แล้วก็เพาะไว้อีก ปริมาณพอสมควร อย่างสตอเนี่ยครับ เราลงดินไปแล้ว รวมๆ 20 ต้นนะครับ ก็ยังเหลืออีกปริมาณพอสมควร เดี๋ยวเราตัดต้นไม้มะม่วงที่แก่ๆเก่าๆออก เดี๋ยวเราก็จะเอาสตอเนี่ยไปปลูกแทนเลยนะครับ จัดให้มันเป็นกลุ่มเป็นก้อน แล้วก็สตอก็ ให้เขาอยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนครับ เขาจะได้ผสมพันธุ์กันได้ หรือว่าผสมเกสรนะครับ ก็ผสมเกสรกันก็จะออกเป็นผล ให้เราได้กินนะครับ เป็นออกมาเป็นฝักนะครับ ถ้าเราปลูกต้นเดียวโอกาสติด เป็นฝักเนี่ยก็จะน้อยนะครับ เพราะว่าเกสรไม่มี การผสมเกสรระหว่างตัวผู้ตัวเมียนะครับ เขาก็จะ พอออกดอกแล้วก็จะโรยไปเลยนะครับ ไม่มีฝักออกให้เห็นนะครับ ส่วนข้าวโพดนะครับ ออกค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ ก็ทะลุดินขึ้นมานะครับ เห็นเป็นตอๆแล้วก็ใช้รถ ในการปลูกนะครับ ก็พื้นที่ อยู่ประมาณรวมๆ2 ไร่ครับ ตัดมะม่วงออก เพื่อให้มีพื้นที่สวนนะครับ ผลผลิตเราจะได้มีหลากหลาย แล้วก็สามารถเก็บกินเก็บขายกันได้ทั้งปีนะครับ เพราะว่ามะม่วงเนี่ยมันจะออกแค่ปีละครั้งนะครับ เราก็เก็บต้นที่มันยังไม่โตเต็มที่ไว้ เก็บผลผลิตในปีหน้านะครับ แล้วก็ทำพื้นที่เป็นสวนด้วยนะครับ เป็นลักษณะการเป็นไร่ ข้าวโพดนะครับ นอกจากงานสวน เกษตรนะครับ ตัวท่อ PVC ที่เรานำมาใช้นะครับ ก็เก็บไว้หลายไซส์หลายขนาดนะครับ ตั้งแต่ 3 นิ้วเลยทีเดียว 3 นิ้ว 2 นิ้ว นิ้วครึ่ง ก็คือ ลดขนาด diameter ลงไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับ 6 หุน 4 หุน ก็เล็กสุดเราใช้ 4 หุนนะครับ แล้วก็เตรียมอุปกรณ์ ในการต่อเขาให้ครบถ้วนนะครับ เพราะว่าเราอยู่บนสวน ก็ต้องวางแผนให้ดี คำนวณให้ดีครับ แต่ยังไงแล้วเราก็ต้องเผื่อๆไว้นะครับ ตัวท่อ PVC ที่เรานำมาใช้นะครับ ก็เก็บไว้หลายไซส์หลายขนาดนะครับ ตั้งแต่ 3 นิ้วเลยทีเดียว 3 นิ้ว 2 นิ้ว นิ้วครึ่ง ก็คือ ลดขนาด diameter ลงไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับ6 หุน 4 หุน ก็เล็กสุดเราใช้ 4 หุนนะครับ แล้วก็เตรียมอุปกรณ์ ในการต่อเขาให้ครบถ้วนนะครับ เพราะว่าเราอยู่บนสวน ก็ต้องวางแผนให้ดี คำนวณให้ดีครับ แต่ยังไงแล้วเราก็ต้องเผื่อๆไว้นะครับ ทางเพื่อนชาวคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้ากับ WADY and Color Shop DIY ทุกรูปแบบ แดกกันทุกงานช่าง สวัสดีครับ ก็สตอนะครับ เราเลือกพันธุ์ที่ดีที่สุด มาทำการเพาะเมล็ดนะครับ ก็ โตละ สามารถลงดินได้นะครับ ส่วนรอบๆบ้านเนี่ย ก็ยังมีคลิปรถไถรออยู่อีกหลายคลิปนะครับ จะลงสีลงอะไรก็เรียบร้อย ส่วนบริเวณนี้ ส้มโอที่เราตัด ส่งตลาด ให้แม่ขายหน้าบ้านนะครับ หรือว่าที่ในเมืองก็ยังเหลืออีกเยอะนะครับ รุ่นหลังๆเนี่ยก็รอให้เขาโต แล้วก็สุกงอมเลยนะครับ เพราะว่ารุ่นแรกๆที่เราส่งไปขายเนี่ย มีบางลูกที่เป็นลูกเล็ก ๆนะครับ มันยังติดขมอยู่นะครับ แล้วก็ใช้ปุ๋ยคอกมันโรยช่วย แล้วก็ปุ๋ยเคมีนิดหน่อยนะครับ เน้นว่าสุดท้ายเลขสุดท้ายก็ประมาณ 60 นะครับ มันก็ทำให้ตัว ส้มโอเนี่ยออกมาหวาน ก็ลูกใหญ่ขึ้นนะครับ